คือที่มันกว้างกว้างมากจริงๆทุกคนดูบรรยากาศแบบ อื้อหือ แล้วตอนเข้ามาคือแบบมันมีหลายเวทีหลายงานด้วย แล้วมันแบบ โอ้
เข้าไปในห้องมี
ก็คือเวทีมันเอียงด้วยนะครับ
นอนได้แบบห้องละ25 คนก็50 คนแม่ก็ไปนอนโรงแรม
บรรยากาศดีไหมดีครับ ตอนนี้อากาศแบบรู้สึกว่าจะแบบเริ่มหนาวแล้วครับผมเพราะว่า เมื่อคืนคนไวมาก่อนคือแบบหนาวพี่เขาบอกว่าหนาวเชิญพี่ๆเข้าไลน์หน่อย สวัสดี1,000 คนนะครับ ขอบคุณดาวทุกดวงนะครับ ผมจะเล่น TikTok แต่เน็ตมันช้าไม่รู้เป็นอะไร ผมก็เลยมาไลฟ์ในนี่ แต่ในนี่มันกระตุกไหมครับ มันแบบเบลอๆไหมมันดูแบบอันนี้ไหมครับ
มีมาเก็บอันนี้เข้าไปเก็บตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยว เอ๊น้องตามไฟ lighting ว่าจะเสีย
น่าทำงานเป็นทีมมากเลยครับ
อีกนานไหม ทุกคนหิวข้าวน้องๆกินข้าวอีกมื้อนึงหรือยัง เดี๋ยวกินเลยไหมอยู่ไหม โอเคกินข้าวก่อน
เปิดปุ๊บหันมาปั๊บเลย
กับต้าวหยองใจดี
ทำไมอ่ะ
กับต้าวหยองใจดีแม่ใจดีอ่ะ
แม่เป็นคนใจดี
ใช่ไหมคะ
มาก ต้าวหยอง เปลี่ยนทองไหม
อ้าวยังไม่จบอีก
แม่เลยไม่ตลก
ไม่มัน ทรงเป็น Cartier หรือว่าเป็นอะไรที่มีเพชรมีอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย
น้องเป็นซุปเปอร์สตาร์ใส่แบบนั้น
ได้น้องคุณจะเป็น Cartier แล้วนะ150,000 200,000อะไรอย่างเงี้ย
ปกติหนูก็ใส่นะแม่สายสิญจน์แต่ว่า มันจะมาพี่หมอที่ก็เลยได้ออก
ไม่มี Cartier น้องไหม
ผู้ติดตาม
มี ของแม่พนักงานไปแขกได้นะ
1 2 3 4 สวัสดีครับเช็ค
เอ
หนึ่งไม่นาน
มา
นะครับ
ไปงานหน่อย
แป๊บนึง
สวัสดีพี่ครับสวัสดีมาสวัสดีพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปงานได้เป็นทุกอย่าง เป็นสิ่ง
นี่คือมือซ้ายมือขวา
ทำอะไรก็ได้
หรือว่าดู
ทำอะไร
อุ้ยทำได้จริงๆ
แม่เดี๋ยวค่อยส่งไลน์ผมไลน์แม่อยู่เดี๋ยวผมส่งคลิปให้นะ
ทำได้หมดเลย
ชัดเจนครับ โอเคครับ
น้องน้องน้อง
ฝากคนไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเอาให้คนดูเยอะๆเลยครับ
ตอนนี้เลือกตำแหน่งหรือยัง
ตอนนี้
เป็นทุกตำแหน่งแล้ว เป็นทุกตำแหน่ง
แต่หวังว่าพรุ่งนี้คนจะเยอะนะครับผมหวังว่าพรุ่งนี้คนจะเยอะ
สิ่งที่จะถามอันนี้คือสิ่งที่จะ
ยังตอนนี้หัวใจยังว่างใจยังว่างอยู่หัวใจยังว่าง
รอเต้าอยู่
เริ่มงานก่อนนะ
ไม่อยากกินเนื้อย่างเลย
แล้วก็ย่างหมู ย่างกุ้งพี่ตอนนอนใส่ครับ
ไอ้นั่นคือ
ซีเรียสเรื่องไฟมากเลยตอน
ไปกลับเดี๋ยว
ไฟมันยังไม่ติดเลยระบบแผง
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. ขอบคุณครับ มีความสุขมากนะครับ
เนื่องในวันเกิดนะครับอายุครบ 18 ปีของลูกเต้านะครับ ขอให้ลูกมีแต่ความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีงานเยอะดังๆปังๆ เป็นที่รักของแม่ๆ แล้วก็แฟนคลับแฟนเพลงตลอดไปนะครับผม
สโมกได้ดีเลย
ลืมเป่าเอาลืมเป่า
เอามาดิเป้าเองเหรอ
เอาอันนี้งุ้มไปเอามาพี่ลี่เข้ามา
พี่นี่พี่แต้วก่อนพี่แต้ว
พี่แต้วแล้วก็
พี่บอส
เซตซีกับเซตเอ
ดูแลสุขภาพแม่ของน้องน้องน้องขอให้แข็งแรงเดินทางปลอดภัยนะคะ
น่ารักแบบนี้ตลอดไป
ขอบคุณค่ะ
เอาพี่แพทมาพี่แพท
พี่แพท
ขอให้มีความสุขนะครับสิ่งที่รักของแม่ FC อย่างนี้ตลอดไปได้เลยครับพี่เบอร์เดย์ครับ
ขอให้มีความสุขมากๆครับรุ่งเรืองรุ่งเรืองรวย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 ขอให้มีซอยจุหลังเวทีทุกคืนนะครับ
สิบยิงติด
ของพี่กั้งของพี่
กุ้งวันเกิดครับ
พักดีวิจิตรครับพักดีวิจิตรโอ้อะไรเอ่ยพอดีวิจิตรแม่ได้แล้ว
Day to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday,
นั่งดูอย่างเดียว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday
ก็ขอให้พี่เอวันกับพี่เพวามีความสุขมากๆเลยนะครับเอา
เบอร์เค้กโคตรไหนก่อน เดี๋ยวจะมากับมา
โอเค
เรียกรถเทเลอร์แก้มาได้เช็ค โอ้ย โอ้พอก็บ่ได้ อันนี้พอก็บ่ได้
แม่ที่จะมาเอาสิ่งอย่างมาแจกค่ะเนี่ย
แม่ติ๋มเรามาขายเสือแล้วลูกเข้าเสีย
มาขาย
จ้า
โอ้ยเบิร์
ละ30 บาท
เราลืมไปแล้วที่บ้านพวกเขาบอกเคยมีออเดอร์ของหวานนะจะออเดอร์ของหวาน
แขนซ้ายทั้งขวากูละมุกแล้วเราใส่แขนซ้ายทั้งขวาพอนะ
ใส่แขนซ้ายทั้งขวา
ซุ้มมันได้แบบซุ้มไม่กับซุ้มที่บอก
เดี๋ยวคุณหมอเดี๋ยว คุณพ่อรอจาก
ชุดอาบน้ำ
ไอ้แม็ก
พวกหนาแล้ว
ไอ้แม็กคุณพ่อรอจากหน่อยด้วยค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่คุณหมอจะมาวัดความดัน
อาบน้ำได้ป่ะเนี่ยเขาอาบน้ำ
ไม่เปียกครับ
เดี๋ยวคุณหมอจะมาวัดความดันคุณตาเดี๋ยวคุณหมอจะมาวัดความดันนะคะ
มากับไฟ
คุณตามีญาติบ่ค่ะ คุณตามีญาติบ่